คืออะไรอ่ะ อุ้ย มีอะไรข้างในอยู่ อุ้ยตายแล้วอุ้ยไม่อยากแกะเลยอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะค่อยแกะแล้วกันเนาะนี่คลิป unbox สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมาทำคลิป unbox ซึ่งจะเป็นกล่องที่ส่งมาจากไทยนะคะ อยู่ตรงนี้คือใหญ่มากทั้งหมดนี้นะคะน่าจะประมาณหกโลนะและบอกเลยว่าค่าส่งแพงมากอะระหว่างคุยเนี่ยเดี๋ยวน้ำหวานจะค่อยๆแกะไปก่อนนะก็เรื่องราวมีอยู่ว่าของทั้งหมดในนี้นะคะน้ำหวานสั่งมาตั้งแต่ช่วงโควิดปีที่แล้วตั้งแต่แบบโควิดแรกๆที่มันเริ่มมาเลยนะน้ำหวานก็โอเคช่วงนั้นอะเราก็ยังมีเงินอยู่บ้านแล้วก็เออไปไลฟ์เพจใน Facebook อะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าไลฟ์ขายของอะไรต่างๆแล้วก็โอเคไปไลฟ์ ซี เอฟ ซี เอฟ คุณน้ำหวานคะโอนเลยค่ะ ซี เอฟ ค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ ซี เอฟ ไปหมดนะคะทั้งเสื้อผ้าแบบคือของทุกอย่างที่มีอ่ะจนรู้ตัวอีกทีนะคะเงินอ่ะเหลืออยู่ไม่กี่พันในแบงค์เราก็เลยว่าเฮ้ยตั้งสติแล้วก็ออกจากกลุ่มนั้นก่อนนะที่จริงอ่ะหลังจากโควิดใช่ไหมเราก็ไม่คิดว่ามันจะยาวนานใช่ป่ะทุกคนปีเนี้ยสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะน้ำหวานวางแผนว่าจะกลับไทยช่วงสงกรานต์เพราะว่าไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์มาประมาณ สิบ สิบเอ็ด ปีแล้วก็เลยแบบเฮ้ยฉันจะไปหลั่นล้าสงกรานต์แรงต่างๆนานาแต่ว่าโควิดรอบสองมันก็ยังกลับมาและดูท่าทีว่าจะไม่หายไปง่ายๆนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยก็แบบระบาดหนักมากใช่ไหมแล้วออสเตรเลียเขาก็ค่อนข้างเคร่งเครียดเรื่องนี้นะทำให้ไม่มีการอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศได้ค่ะทุกคนน่าจะอีกปีสองปีเลยทำให้ทางเราก็ตรัสรู้แล้วว่าไม่ได้กลับไทยแน่นอนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจส่งของมาที่นี่แทนนะคะในนี้มันมีนิยายด้วยนะทุกคนไม่ต้องห่วงใครที่รอดูว่ามันจะมีนิยายไหมอ่ะมีแน่ๆที่มันหนักขนาดเนี้ยก็เพราะว่ามีนิยายนั่นแหละ เหนื่อยที่กล่องมันแบบดูเยินๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราอะส่งของให้ที่บ้านส่งของไปบริษัทที่เขาจะส่งมาออสเตรเลียใช่ไหมแล้วของทุกอย่างที่ส่งมาออสเตรเลียนะคะเขาจะมีการแบบว่าเปิดก่อนทุกครั้งอะคือเปิดเช็คของข้างในแล้วเขาก็จะ repack ให้แล้วถึงจะส่งมาบ้านเราอะไรเงี้ยมันก็เลยดูมีการแบบยับเยินนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขอแกะแป๊บนึง เสร็จแล้วค่ะแกะมาแล้วเหงื่อแตกเลยโอเคแป๊บ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำหวานจะทำการ unbox นิยายรีวิวนิยายให้ดูก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยนิยายเยอะเหมือนกันนะงงมากสั่งอะไรมาบ้างอะ ก็นี้เสื้อผ้าอีกอย่างคือที่น้ำหวานรีบให้ส่งมานะคะเพราะกลัวว่าเสื้อผ้ากลับไปอีกปีสองปีอ่ะหนึ่งใส่ไม่ได้เพราะว่าอ้วนขึ้นแล้วก็สองนะคะไม่รู้ว่าสไตล์เสื้อผ้าของเราอ่ะยังจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าตอนนี้น้ำหวานก็ไม่แน่ใจว่าที่สั่งมาสั่งอะไรไปบ้างมันแบบคือลืมไปหมดแล้วจริงๆนิยายก็คือจำไม่ได้แต่รู้อย่างเดียวว่ามีปรมาจารย์เล่มพิเศษแน่นอน มีนี้ด้วยเหรอคืออะไรอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันเนาะเหมือนแบบซื้อของขวัญให้ตัวเองอะแต่แบบลืม อ้าว ตื่น อ่ะเดี๋ยวก่อนเอาออกมาก่อนนะทีละอย่างนี่ก็น่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ อุ้ยอุ้ยมาได้ไงอ่ะมันมาพร้อมกับที่สั่งเหรองงมากแล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไว้ก่อน โอเคแกะนิยายกันก่อนนะคะโอเคค่ะทุกคนแกะอันนี้กันก่อนนะคะไม่ต้องพูดมากคือปรมาจารย์ลัทธิมารแน่นอนมันคือ box set ใช่ไหมคือมันมาพร้อมกับเล่มพิเศษแหละที่น้ำหวานสั่งไปอ่ะน่าจะพันหนึ่งปะเก้าร้อยเก้าร้อยกว่านี่แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะว้ายตายแล้วไม่เคยมี box set นี่เฮ้ยสวยมากเอ้ยเดี๋ยวค่อยแบบถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีนะแต่ว่าเปิดยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยเปิดยังไงอ่ะอ๋องี้งี้งี้ชี้ อย่างนี้นะคะ อ้าวอ๋อข้างในเป็นอย่างนี้ข้างในก็คือโล่งๆแล้วก็มี มีเล่มพิเศษมานะคะ เฮ้ยแต่ว่ามันบางมากเลยอ่ะแค่นี้เอง โอเคขอเก็บไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังติดอยู่ที่เล่มสี่นะคะยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวไว้ถ่ายแบบ close up ให้ดูอีกทีนะอันเนี้ยอุ้ย ต้องเบาๆมือนะเดี๋ยวน้องชำรุด ต่อมา คืออะไรก็ไม่รู้นี่ตื่นเต้นมาก รู้แล้วทุกคนอันนี้นะคะโอ้ยเขาห่อมาดีมากอะหนามากๆดู เยอะมาก นี่องค์ชายอัปลักษณ์นะคะทะเดม ทะเดม เรื่องนี้เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าน้ำหวานตอนแรกอ่ะไม่รู้จักแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการไปอ่านแบบตามเพจนั่นแหละแล้วก็มีคน mention เรื่องเนี้ยแบบพูดถึงเฮ้ยองค์ชายอัปลักษณ์นู่นนี่นี่คือแบบเหมือนมีคน mention เรื่องนี้เยอะเรื่องนี้ก็เลยผ่านหูผ่านตาเรานะคะแล้วก็เลยคิดว่าโอเคมันก็น่าจะดีจริงนั่นแหละก็เลยซื้อมานะคะ box set อันนี้เราซื้อแบบแบบที่แพงที่สุดนะน่าจะพันเอ็ดส่วนปรมาจารย์อันนู้นเก้าร้อยห้าสิบและตอนนี้ก็คือเงินไม่มีแล้วนะเอาตรงนี่ ส่วนข้างในนะคะ เฮ้ย สวยเนี่ย แต่ว่ายังไม่แกะซีลเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เขาแบบอยู่คงสภาพสวยๆนานที่สุดเนาะ จนกว่าจะอ่านน้ำหวานก็ขอยังไม่แกะแล้วกันเนาะ นี่ ให้ดูหน้าปกไปก่อนเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ก็คือองค์ชายเหรออัปลักษณ์ เพราะว่าหน้าเขามีความแบบขีดๆเลยก็ไม่รู้ อ่ะ เก็บก่อน อันเป็นที่รักของเรานะฮะ วิ อุ้ย มีอะไรข้างในอยู่ นี่ตายแล้วเกือบทิ้งไปเลย นี่เขามีแบบตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน ตัวจิบิใช่ไหม น่ารัก เก็บก่อน ต่อไปนะคะ ก็เป็นอันนี้ก็ไม่รู้อีกว่าคืออะไร ทุกคน เรื่องนี้ก็คือนิยายที่ทำน้ำหวาน น้ำตาแตก น้ำหูน้ำตาไหลนะคะ ร้องไห้จนปวดหัว นั่นก็คือ นี่ค่ะ ว้าว นิยายของคุณนักเขียน Little An นะคะ นี่เขาส่งมา อุ้ย bookmark ทำไง ได้ปะ เป็น bookmark หรอ เฮ้ยเท่อะมันเป็นแบบห้อยๆอะค่ะ เออ อ๋อ ลืมบอกชื่อเรื่อง เป็นเรื่องของเอ่อนาทีเป็นของฟ้านะคะ นิยายดราม่าที่น้ำหวานทำคลิปรีวิวไปแล้ว มีการ์ดแบบนี้ ส่งมาให้เฮ้ยเขาทำดีมากอะทุกคน รายละเอียดเป๊ะเวอร์ นี่ก็คือจดหมายนะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างงี้ อุ้ยไม่อยากแกะเลยอะมันสวยมากเลยอะค่อยแกะแล้วกันเนาะ นี่คลิป unbox เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกไหม เป็นแบบนิยาย เออ ค่อยว่ากัน ส่วนนี้ก็คือนาทีเป็นของฟ้าจ้า อืม อ๋อ ข้างหลังนี้นะคะ มีที่คั่นแล้วก็มีโปสการ์ดด้วย ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่น้ำหวานอ่านของนักเขียนคนนี้ชอบมาก แนะนำมากทุกคน อ่ะ ให้ดูกันอีกทีนะคะ เป็นแบบแนวเอ่อแฟนตาซีนิดๆนะคะ ผมรักกับซาตาน แบบ น้ำหวานทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ เรื่องเนี้ยก็ดี ต้องไปอ่านนะน้ำหวานชอบมากนะคะ ความแฟนตาซี เออเฮ้ยมาดูใกล้ๆ ก็คือซาตานหล่อมาก ไปอ่านไป ต่อไปนะคะก็คืออันนี้ไม่รู้ว่ามันมากับอะไรมากับอันไหนมายังไงนะ เพราะว่ามันควรจะอยู่ในถุงกับคนอื่นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ รู้ว่ามันมาพร้อม Boxset ของปรมาจารย์เหรอ แล้วเขาแยกมาให้ แต่ว่านี่ค่ะ อ้า คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือที่ใส่หนังสือใช่ไหม คือที่ใส่นิยายเปล่า ซึ่งเดี๋ยวน้ำหวานจะไปหาทางลองใช้มันอีกที แล้วก็มีตัวนี้เป็นสติกเกอร์ปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ นี่ก็มีทุกตัวละครนะ น่ารัก อ๋อ เป็นพวกแบบก้อนเมฆ มีกระต่งกระต่ายก็ไปตัดแปะที่อื่นได้ โอเค แล้วก็นี่ อู้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอะทุกคนน่ารักมากเดี๋ยวนะอ๋อมันเป็นตัวที่แบบตั้ง stand อะ อ๋ออย่างนี้ มันต่อกันนี้ใช่ไหมแล้วก็ตั้งอย่างนี้จ้า น่ารักมาก น่ารักโอเค แล้วก็มีแบบเป็นพวกโปสการ์ดนะคะเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย ได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็มีด้านนี้ด้วย พี่น้องบ้านบัวนะคะ อ๋อแล้วก็หลานจ้านกับเว่ยอิงจ้า อ๋อแล้วก็มีอย่างนี้อันนี้เอาไปใส่พวกดินสงดินสอเครื่องเขียนได้นะโอเคเก็บก่อน โอ้ยยังไม่หมดมีอันนี้ด้วยอันนี้คือวันหนิงปะ วันหนิงนะคะเป็นตัวเล็กอย่างนี้ โอเคเก็บเก็บต่อไป เป็นเสื้อผ้าแล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันสั่งอะไรมา โอ้ยเสื้อผ้ากิ๊บเก๋ นี่อุ้ยเป็นรูปยิ้มรูปยิ้มอย่างเงี้ยตรงข้างหลังอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยอันไหนได้ใส่แล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยมาแปะในคลิปนะคะ อ่ะกางเกงอุ้ยกางเกงชอบทรงแบบนี้มากมันแบบเก็บองค์เก็บเอวได้ดีนะคะนี่ดูมันอย่างเงี้ยแล้วมันจะเอวสูงด้วยเห็นปะไม่เห็นเฮ้ยชอบโอเคผ่านโอเคดูกล่องเล็กก่อนกล่องเล็กของเรานะคะเนี่ยดูคือมันเปิดมาให้อยู่แล้วนิดนึงนะคะเขาน่าจะเช็คว่าข้างในคืออะไรและมันก็คือ ดีท็อก โอเคเป็นเอ่อดีท็อกลดพุงนะคะหมดอายุยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูใหม่อ่ะอันนี้ผ่านไปนะจ๊ะต่อไปอันนี้เป็นของผู้ส่งนะคะก็คือ แปดสิบ Clothing มาจากสุพรรณบุรี อันนี้ไม่รู้ว่ามันบางร้านเป็น ไอ จี บางร้านก็คือเพจใน Facebook ที่น้องหวานแต่ไปกดไลค์เขานั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้างนะคะ อุ้ยใส่ไม่ได้แล้วปะ ผ้ามันบางอะผ้ามันบางหน่อยอะ น่าจะตัวเล็กไปนิดนึงนะเมื่อก่อนอาจจะใส่ได้ตอนนี้อาจจะตัวเล็กไปนะคะเดี๋ยวค่อยไปลองใส่ดูก็มีสีนี้เหมือนกัน แล้วก็มีกางเกงเป็นอย่างเงี้ยก็เอวสูงไหมอันเนี้ย โอเคใส่ได้เพราะว่ามันยืดอยู่ทรงสวยนะไว้ใส่ให้ดูครับต่อไปถุงสีชมพูมาจาก Treasure Picky นะคะชื่อร้านเขาแหละ มั้งไม่รู้อย่าถามหาอะไรจากคลิปนี้นะคะจำอะไรไม่ได้เลยสั่งอะไรมาก็ไม่รู้ อ่าอันนี้เป็นกางเกงอ๋อนี่ช่วงนั้นน้ำหวานต้องชอบกางเกงทรงนี้แน่เลยอะว่าอันนี้ก็ทรงคล้ายๆกันอันก่อนนั้นเนี่ยก็ทรงประมาณนี้ใช่ไหมนี่ทรงนี้ตัวนี้ก็ทรงแบบนี้แบบ แล้วก็มียางยืดข้างหลัง อันนี้ก็ทรงเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นผ้าคนละแบบแล้วก็คนละสีนี่อันนี้เป็นแบบตะขอ แต่ว่าเอวเหมือนกันทรงเหมือนกันเลยค่ะดีดีดีใส่ไป หมดแล้วหรอยังชอบแกะของมากบางทีเราอาจจะเสพติดการแกะของแหละร้านนี้นะคะชื่อว่า Cream Berry Shop อุ้ยนี่ชุดโอ้โห ชุดนี้ดูอลังการมากเลยนะสั่งมาด้วยเหรองงมากเฮ้ยดู มันเป็นแบบยาวๆอย่างนี้อุ้ยเหมือนฉันไปเก็บองุ่นที่แบบสวิตเซอร์แลนด์ดูสิมันยาวมากเลยนะอุ้ยเฮ้ยมันยาวอ่ะอ๋อมก็ไม่ยาวมากหรอกอ่ะได้ไป ต่อไปนะคะ ของอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วค่ะอุ๊ยอ๋ออันนี้เป็นเสื้อพี่ก้องนะคะตัวใหญ่เลยแล้วก็ แทม นี่แค่นี้เสื้อตัวนี้ไป ชุดค่ะ สีสันแบบไม่ใช่ฉันป้าฉันซื้อมารอฉันสั่งมาจริงรอนี่ฉันจ่ายไปเท่าไหร่นะทำไมฉันซื้อชุดนี้มานะงงจังเลยแต่ก็สวยดีนะน่ารักอ่ะวันไหนที่อยากแบบแอบเบลหรือว่าเป็นคุณหนูใสๆก็ก็จะใส่ตัวนี้ คือชอบนะมันดูใส่สบายอ่ะผ้ามันบางมากเนี่ยมันแบบบางๆพริ้วๆนะคะเหมาะกับหน้าร้อนสีมันจี๊ดไปนิดนึงเนาะอันนี้น่าจะจากใน Facebook นะคะชุดทั้งสามนี้เลยอันนี้ก็ด้วยเหมือนกันนิสัยเดิมค่ะสวยก็คือแนวเดียวกันคนละสีค่ะเมื่อกี้สีเหลืองอันนี้สีแบบเออชมพูส้มๆเหมือนแซลมอนที่ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อ่ะดี แล้วก็อุ๊ยอันนี้ค่ะจะใส่ได้ปะวะแค่ไหล่ของน้องหวานก็ใหญ่กว่าแล้วอะดูดิต้องติดตรงแขนนี้แน่เลย งงอะสั่งมาด้วยโอเคไม่หมดแล้วค่ะ เอานี้ก่อนอันนี้คืออะไรไม่รู้ฟาริดาเหรอคะอ๋ออันนี้นะคะคือใน Facebook เป็นเพจพวกของประดับหัวอะไรต่างๆนานาเนาะ อ่านี่แต่ของเขาน่ารักทุกคนถูกๆด้วย อ่านี่อันนี้คือโบอุ้ยเดี๋ยวลองก่อนลองให้ดูดีกว่านี่ สวยปะเด้ง อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโบสีดำนี่ก็สวยดีนะแล้วก็อันนี้ประเด็นเดิมเนี่ยแล้วก็คนละสีอีกแล้วค่ะ มีสีขาวกับสีดำ มองไม่เห็น ไปต่อนะคะอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วที่น้ำหวานสงสัยว่ามันคืออะไร ชู ปรมาจารย์ลัทธิมารเหรอนี่ เดี๋ยวเปิดยังไงก่อน เป็นโปสเตอร์เลิศใช่ไหมคะ โอ้ my god นี่ เป็นหลานจ้ากับเวยอิงอันนี้เป็นหน้าปกของตอนพิเศษนะคะแล้วก็มีเฮ้ย แล้วก็มีอันนี้ เฮ้ยไม่เห็น ไม่ค่อยขอดูหน่อย อืม แล้วก็มีเป็นเว่ยอิงกับวนหนิงนะคะใช่ปะ ใช่ไหมไม่ <laughs> ไม่ใช่เว่ยอิงกับวนหนิงทำไมก็งงอยู่ทำไมต้องมีรูปเว่ยอิงกับวนหนิงไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้ต้องเป็นหลานจ้านสิต้องเป็นหลานจ้านแหละทุกคนเพราะเขาอยู่บนเตียงกันสองคนเนี่ยเห็นไหมหลานจ้านนอนอยู่เว่ยอิงอยู่ข้างบน อ่ะ พอกรุบกริบเก็บ โอเคอ่ะพอก่อนหมดแล้วเนาะ หมดแล้วจริงๆค่ะไม่มีอะไรแล้วน้ำหวานได้บอกหรือยังว่าค่าส่งคือ สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทฉันซื้อ Boxset ได้อีกประมาณสาม box นะคะก็งงมากว่าค่าส่งแพงแต่จะไม่ส่งอะไรอีกแล้วนะจ๊ะแต่คือ สามพันเก้าร้อย ได้ของแค่นี้หรอ โอเคจบคลิปดีกว่าไม่มีอะไรละยังไงน้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มานะส่วนคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย